สวัสดีครับนิวครับ
สวัสดีค่ะยายาค่ะ วันนี้เนี่ยเราก็อยากจะมาพูดถึงแบบ เฮ้ย การอ่านมันเป็นอะไรที่สำคัญใช่ไหมแต่เราก็รู้สึกเลยว่าแบบ ทางฝั่งประเทศเราทางฝั่งเราเนี่ยมันไม่ค่อยจะมีให้ความสำคัญด้านนี้มากเท่าไหร่อะอย่างเช่นอย่างตัวเรายกตัวอย่างเช่นตัวเราคือไม่ได้บอกว่าทุกคนจะเป็นแบบนี้นะ <laughs> แต่คือแบบอ่ะอย่างเช่นตัวเราคือแบบอ่านหนังสือน้อยมากมีคือแบบเพิ่งจากช่วงเนี้ยที่แบบว่าเออฉันต้องอ่านหนังสือมากกว่านี้ฉันอยากอ่านหนังสือแบบปีหนึ่งหลายๆเล่ม ก่อนหน้านี้คือไม่เคยแตะหนังสือมาก่อน แล้วคือเราก็แบบ ทางโรงเรียนเขาก็มีนะเว้ยที่แบบว่าเรียกว่าอะไร ความแบบ อยากรณรงค์ให้เด็กอ่านหนังสือมากขึ้น โดยการให้ทำรักการอ่าน ซึ่งแบบรักการอ่าน <laughs> ที่ให้เราทำเนี่ยที่ให้เราเขียนแล้วย่อเนี่ยบอกเลยว่าตอนที่เราทำคือเราแทบจะไม่ได้ความรู้จากตรงนั้นเลยคือเราไม่ไม่เคยที่จะอ่านจริงๆอะเราเคยแบบเออเปิดหน้าแรกเออเขียนไม่รู้คนอื่นเป็นหรือเปล่าแต่เราเป็น
ใช่
เราไม่รู้สึกว่าเราจะ enjoy reading เลยอะ
คือนี่เราก็เป็นส่วนใหญ่ก็แบบ
รู้สึกไหม
มันเยอะเลยแบบแบบปีหนึ่งก็แบบแบบห้าสิบเรื่องอะไรแบบนี้มากก็แบบต้องแบบรีบปั่นให้เสร็จเนี่ย
เออ
ก็ทีนี้แบบจะตั้งใจอ่านก็แบบลอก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 ก๊อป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 แล้วก็เรื่องต่อไปก๊อปก๊อปก๊อปเรื่องต่อไปอะไรแบบเนี้ย แล้วจริง
อืม คือถ้าจะอ่านจริงๆอือฮึ
ๆแล้วก็เรื่องการอ่านเนี่ยรู้สึกเรื่องเป็นเอกลักษณ์ของ เด็กไทยด้วยแหละไม่ใช่เด็กไทยคือคนไทยโดยรวมแหละคือแม้ว่าประเทศอื่นในเอเชีย ก็ยังอ่านเยอะกว่าคนไทยด้วยนะแบบไม่รู้ทำไมเหมือนกัน
จริงปะ
อืม
<laughs> นี่ไม่รู้เลยโอ้โห อืม ก็เพิ่งรู้เหมือนกันนึกว่าแบบว่าฝั่งฝั่งเอเชียจะอ่านน้อยกว่าแต่สรุปคือน่าจะอาจจะแค่เด็กไทยหรือเปล่าอันนี้ก็ยังไม่มั่นใจในแบบตัวเลขสถิติที่แท้จริงแต่แบบ เชื่อว่าคือแบบคนรอบข้างเราก็อ่านกันไม่เยอะถึงคนที่อ่านที่สุดเยอะที่สุดที่เราเจอมันก็แค่แบบ แค่ไม่กี่คนอะนึกออกว่าจากทั้งหมดที่เรารู้จัก มันก็นะ
ใช่
ก็น่าเสียดายอยู่เหมือนกันเพราะว่าเขาบอกกันว่าแบบการอ่านมันเป็นอะไรที่ค่อนข้างแบบ ได้เรียนรู้อะไรที่มัน ไม่ใช่แค่แบบ hard skill ไหม มันจะมีความแบบเออมีบางอย่างที่มันสื่อได้ในในตัวอักษรแต่มันไม่ได้เจอในแบบสื่อที่เราปัดปัดผ่านที่เราอ่านอ่านกัน เออ
ใช่ คือนี่คิดว่าเพราะอะไรทำไมทำไมถึงคนไทยถึงอ่านน้อย คือนี่คิดว่ามีเหตุผลไหมเพราะอะไรคือแบบคือมันเป็นวัฒนธรรมหรอหรือว่า
เออ เออ
หรือว่ามันมันมันอย่างอย่างหรือว่าอย่างที่ผู้ใหญ่บอกอ๋อเป็นที่เด็กหรอ คือส่วนตัวแน่นอนคิดว่าไม่ใช่ถูกไหมแล้วก็แบบเป็นรุ่นที่โตมากับโดนว่ามาตลอดว่าโอ้ยเนี่ยนะเด็กไทยสมัยนี้ไม่ชอบอ่านหนังสือเลย ก็แบบก็ไม่เข้าใจว่าทำไมทำไมเราถึงไม่อ่านคือแบบ
เออ
ก็อาจจะแบบ
เราเราไม่ค่อยอ่านจริงๆงง
ถูกไหมซึ่งซึ่งซึ่งก็ก็ไม่ผิดซึ่งพวกเราก็ไม่ได้อ่านจริงๆแบบเพราะอะไร ก็ไม่เคยคิดอะไรในนี้เหมือนกัน เออ
อืมมันเป็นเพราะอะไรวะแบบว่าสิ่งที่มัน influence หรอหรือว่ามันเป็นช่วงยุคที่แบบเรียกว่าไงช่วงที่ยุคที่เกิดเกิดเกิดอ่ะก็คือช่วงยุคที่ เรียกว่าอะไรโทรศัพท์เริ่มเข้ามา
ก็ไม่นะคือแบบเริ่มมีสมาร์ทโฟนจริงๆที่แบบเล่นเห็นในชีวิตจริงๆคือแบบตอนมต้น
เหรอ
แต่ก่อนหน้านั้นเนี่ย
เออ
คือจริง ไม่ไม่รู้คิโมหรือเปล่านะแต่ส่วนตัวคิดว่าตัวเองเป็นคนที่แบบอ่านหนังสือเยอะอยู่ชอบแต่แต่ก็ไม่ได้อ่านอะไรมีสาระนะแบบชอบอ่านนิยายชอบอ่านอะไรแบบนี้
เออเกิดอ่านเยอะ
ซึ่งเหตุผลนึงก็จะแบบอย่างหนึ่งก็คือ เด็กไทยแบบ ส่วนความคิดส่วนตัวนะคือแบบไม่มีจุดเริ่มต้นเนี่ยคือแน่นอนแบบทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นนิสัยเป็น hobby แนวเนี้ยเป็นนิสัยคือจะเริ่มที่จุดจุดหนึ่งนะ แต่สำหรับรู้สึกพวกเรา มันไม่มีอะไรที่แบบไม่มีอะไรเป็นจุดเริ่มต้นเริ่มการอ่าน ประเทศอื่นอาจจะแบบ มีห้องสมุดมีอะไรอย่างนี้ ก็แบบเนี่ยตอนเริ่มจะแบบอ๋ออาจจะเริ่มที่อ่านการ์ตูนก่อนแล้วก็ไปยืมอ่านสมุดแล้วก็แล้วก็เอ๊ะ
อ่าอ่า
หนังสือที่วางอยู่ข้างๆเนี่ย เป็นสมมติเป็นนิยายเด็กก็อาจจะย้ายไปพัฒนาไปนิยายเด็กเดี๋ยวพัฒนาเป็นนิยายแล้วพัฒนาเป็นหนังสือเล่มอื่นอะไรแบบนี้ถูกไหม สำหรับที่ไทยเนี่ยแน่นอน ไม่มีสิ่งที่เรียกว่า คือใช่ไหม ของไทยเนี่ยมีแค่คำว่าห้องสมุดไม่มีคำว่า library ที่แบบเป็นหอสมุด อ่ะก็มีคำว่าก็มีคำว่าหอสมุด
อ่าใช่
คือแบบเราใช้คำว่าห้องสมุดคือแบบ มันคำที่แบบเราใช้ไม่บ่อยอะคำว่าหอสมุดอะไรแบบเนี้ยถูกไหม
ใช่ใช่แล้วคือแบบที่โรงเรียนอย่างเงี้ยมันมีห้องสมุดก็จริงนะแต่คือทุกครั้งที่เราเข้าห้องสมุดไปอะเราไม่เคยเข้าไปอ่านคือเราแปลกใจเหมือนกันนะคือแบบหนังสือก็วางอยู่เต็มที่เลยแบบ แต่ว่าสิ่งที่เราทำคือเข้าไปเพื่อตากแอร์อะหรือว่าเข้าไปเพื่อแบบหาที่เงียบๆทำไมวะ
ไม่คือคือ
<laughs> ทำไมวะ
คือเราไปโรงเรียนประถมเดียวกันนะสองคนนี้ไม่จำได้
อ่าใช่
ยุคยุคเราอ่ะคือโรงเรียนประถมสมุดของโรงเรียนประถมคือคือดีมากคือแบบเหตุผลรู้สึกว่าเป็นเหตุผลหนึ่งทำไมเริ่มอ่านหนังสือ ถ้าไม่มีตอนนั้นคือตอนนั้นก็แบบเป็นเริ่มอ่านการ์ตูนความรู้แล้วนะงี้งี้เป็นเด็กสมัยนั้นนะ
จริงว่า
ถ้าไม่มีจุดเริ่มต้นนั้นก็คงก็คงไม่ได้ต่อยอดไปอ่านหนังสือบอกตรงเลย
อ
รู้สึกแต่แบบ
ืม
บอกตรงโรงเรียนอื่นอะ ห้องสมุดไม่ดีขนาดนั้น แล้วเผลอๆแบบอาจารย์อาจารย์ที่อยู่ห้องสมุดเนี่ยเขาจะแบบนี่นะห้ามไปขยับหนังสือนะเพราะเขาเพราะเขาขี้เกียจจัดหนังสือใหม่ก็แบบเอ๊ะแป๊บนึง นี่นี่นี่ผิดผิดผิดวัตถุประสงค์หรือเปล่าอะไรแบบเนี้ยถูกไหม
งงไม่ให้ฉันแตะหนังสือแต่นี่ห้องสมุดไม่ใช่เหรอ
เนี่ยจำได้แบบครูตอนมัธยมเนี่ยคืออย่างงี้
อะไรอ่ะ
คือตั้งแต่ขึ้นมัธยมมาไม่เคยใช้ห้องสมุดของโรงเรียนเลยเพราะอาจารย์ไม่ให้ใช้
อืม อืม
ก็แบบเอ๊ะเพราะอะไรนะ
เออ
รู้สึกแบบ
เออ
รู้สึกก็เป็นอุปสรรคพวกนี้แหละที่แบบค่อยๆขวางเราเนี่ยคือซึ่งแน่นอน บอกตรงไม่มีใครแบบมีจิตวิญญาณแรงกล้าว่า วันนี้ เกิดมาโลกนี้เดินเจ็ดก้าวจะอ่านหนังสือให้ได้ถูกไหม ซึ่งมันก็เป็นอะไรที่แบบ
เออเจ็ดเก้า
มันต้องแบบค่อยๆค่อยๆเสริมสร้างขึ้นมา ซึ่งแบบอ๋อถ้ามันสะดวกถ้าแบบอ๋อไม่มีอะไรแบบเราเริ่มได้ง่ายๆโดยสะดวกเนี่ยเราก็เราก็จะมีอุปนิสัยทางนั้นซึ่งแน่นอนเมืองไทยไม่มีถูกไหมแล้วรุ่น เชื่อว่าพ่อแม่รุ่นก่อนๆพวกเราก็จะไม่มีไม่มี ถูกไหมอะไรแบบนี้เหมือนกันแล้วก็ไม่มีตัวช่วยอะไรพวกนี้แน่นอนรุ่นพ่อแม่ ก็ไม่ได้อ่านหนังสือ แปลว่าที่บ้านก็ไม่ได้มีหนังสือ ที่บ้านก็แปลว่าเราก็ไม่ได้เริ่มอ่านหนังสือจากที่บ้าน แล้วก็ไม่ได้เริ่มอ่านหนังสือจากที่โรงเรียน ถูกไหม ตามท้องถิ่นเนี่ย
แล้วเราจะเริ่มอ่านหนังสือ
ตามท้องถิ่นเนี่ยก็ไม่มีไม่ได้มีหอสมุดไม่ได้มี library ให้เราไปเช่าหนังสือไปยืมหนังสือ ก็ไม่มี ก็แปลว่าไม่มีจุดเริ่มต้นก็แบบเป็นจุดที่แบบแล้วก็ก็ไม่อ่านหนังสือ ถูกไหม แล้วการบันทึกรักการอ่านเนี่ย รู้สึกมันก็ไม่ได้แก้ปัญหาที่ต้นเหตุด้วยเนาะ นี่คิดว่าไง
ไม่ใช่เลยอะคือมันเป็นอะไรที่ไม่ใช่เลยคือมันไม่ได้ช่วยทำให้เด็กรักการอ่านขึ้นเลยจริงๆคือแบบทุกคนเพื่อนทุกคนเพื่อนที่ขยันที่สุดที่นี่ที่นี่รู้จักอะเขาก็ไม่ได้แบบตั้งใจทำรักการอ่านเพราะว่าเขาอยากอ่านเขาทำเพราะมันมันต้องส่งอะ คือแล้วคือแบบสั่งมาแบบหลายเรื่องมากเยอะจนแบบเกินอะคือถ้าเราจะอ่านจริงๆอะเราจะอ่านยังไงให้ได้ก่อนทั้งปีอะ อ่าสิบสองเดือนสมมติขยันมากๆอ่านหนังสือเล่มหนึ่ง เล่มหนึ่งมีตั้งกี่หน้าแล้วคือแบบให้เราให้เราทำแบบยี่สิบกว่าเรื่องแบบ คือตั้งใจจะให้เราอ่านยังไงหรอ ถ้าเกิดตามหลักการอ่านจริงๆแล้วนะ
อืมแล้วก็ถ้าที่คิดไว้เนี่ยคือ โรงโรงเรียนของยายาเนี่ยมีข้อแม้อะไรไหมแบบ แบบเรื่องที่แบบจดได้อะใช้บันทึกรักการอ่านได้แบบต้องมีความรู้ต้องมีอะไรแบบนี้ไหมมีปะมีข้อแม้อะไรในนี้ไหม
ไม่มีต้องมีแบบต้องมีข้อคิดฉันแบบ เออ อย่างแบบข้อคิดคืออะไรฉันก็แบบไม่รู้เออเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันได้อย่างไร ไม่รู้หนังสือมันไม่ได้บอกว่าเราจะแบบอ่านเพื่อที่จะได้รับความรู้เหมือนนิทานอีสปตลอดปะวะแบบเราอ่านเพื่อความแบบ เรียนรู้ภาษาก็ได้ปะ มันแบบ
ใช่ใช่
ไม่รู้ดิมันฟิกเกินไปอ่ะฉันว่า
คือ รู้สึกแบบเขาแบบข้อแม้อะไรต่างๆนั้นก็อ๋อจำนวนเรื่องเยอะแยะไปหมดเลยแล้วก็แบบ แล้วก็แนวเรื่องที่เราเขียนได้เราต้องมีคติสอนใจต้องได้ความรู้คือแทนที่ว่ามันจะกลายเป็นจุดเริ่มต้นในการอ่านหนังสืออะมันกลายเป็นอุปสรรคของการอ่านหนังสือมากกว่าถูกไหมคือแบบ คือแบบที่ไม่แบบ ถ้าจะไม่ผิดอะ คือมันเริ่ม คือมันเริ่มตอนเราตอนอยู่ประถมปลายแล้วเว้ยตอนตอนอยู่ประถมต้นเนี่ยตอนนั้นยังไม่มีเหมือน มันเป็นโปรแกรมที่เพิ่งเริ่มตอน คือเหมือนจำตอนเริ่มได้ตอนประถมมันก็อ่าเนี่ยนะนักเรียนต้องอ่านหนังสือ ธนาคารปัญญาบันทึกการอ่านเนี่ย คือมาเยี่ยมมันเริ่มยุคเราเว้ย ถูกไหม นี่จะพูดถึงอะไรนะ จำไม่ได้
มันเพิ่งเริ่มยุคเกิด
นะ ใช่
ก่อนหน้านี้มันยังไม่เคย
ใช่ก็เลยทำให้เราแทนที่แบบ มันจะกลายเป็นอ๋อกลายเป็น catalyst กลายเป็นแบบจุดเริ่มต้นว่าเอ้ยเนี่ยนะเราจะเริ่มอ่านหนังสือแล้วแบบต่อจากนั้นก็เริ่มสนใจอ่านหนังสือไม่ใช่มันทำให้เรา มันให้ impression ที่แบบอ๋อการอ่านเป็นอะไรที่แบบน่ารำคาญน่าเบื่อ แบบเป็นงานอ่ะใช่ไหมมันเป็นงานแทนที่จะเป็นอะไรที่แบบเราสนใจอะเนาะ
ใช่ไหม เออ อืมมันกลายเป็นกลายเป็นแบบว่า impression ต่อการอ่านทั้งหมดที่เรารู้สึกคือแบบความเบื่อหน่าย
ใช่
นี่ก็แปลกเหมือนกันนะเออคือตั้งแต่เด็กจนถึงโตจนถึงก่อนที่เราจะเริ่มแบบต้องอ่านหนังสือจริงจังเนี่ย คือ impression ของเราต่อหนังสือคือมีแต่ความน่าเบื่อจริงๆนะ คือแบบไม่ไม่ไม่ได้รู้สึกว่าการอ่านหนังสือมันจะทำให้เรารู้สึกแบบเอ้ยสนุกจังเลยเลยแล้วแต่พอมาเริ่มอ่านจริงๆแล้วคือมันแบบ มัน มันรู้สึกแบบมันสนุกกว่าเล่นโทรศัพท์เยอะเลยอะ คือถ้าเกิดเล่นไปเรื่อยๆคือแบบมันจะมีช่วงติดอย่างงี้ใช่ปะพอเราติดแล้วมันจะแบบ ผ่านไปช่วงนั้นปุ๊บมันก็จะแบบฉันเบื่อฉันไม่อยากทำอะไรเลยแล้วคือแบบตอนนั้นเหมือนเคยคุยกับเก๋อแล้วเก๋อบอกว่า มันไม่เหมือนกับอ่านการอ่านหนังสือตรงที่ว่าเราเล่นโทรศัพท์ครึ่งชั่วโมงเนี่ยเราแบบ แบบวันนี้เราเจออะไรไปบ้างในโทรศัพท์เราจำอะไรมันในนั้นไม่ได้เลย
ใช่
แบบเราเลื่อนผ่านมาปุ๊บปุ๊บปุ๊บเราจำอะไรมันในนั้นไม่ได้เลยแต่กับการอ่านเนี่ยเราแบบว่าเราเพ่ง ไปที่หนังสือเล่มนี้ไปที่เนื้อหาที่เขากำลังจะสื่อออกมาคือเราอ่านครึ่งชั่วโมงตรงเนี้ยเรารู้สึกว่าเราได้อะไรเพราะว่าเราจำได้ทุกอย่างว่าแบบเขากำลังเล่าถึงอะไรอยู่ซึ่งมันจะแบบรู้สึกสร้างคุณค่าไหม
ใช่
แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกว่ายิ่งอยากอ่านเข้าไปอีกนิดนึง
คือเอ่ออันนี้ส่วนตัวเราคือเชื่อว่าแบบ แบบตัววัดเนี่ยในการ การวัดว่าเวลาเนี่ยเราใช้คุ้มไหม ก็แบบเป็นการว่าเนี่ยถ้าเรานึกกลับไปเนี่ยเราจำเวลานั้นได้ไหมว่าเราทำอะไรไปถ้าจำไม่ได้เนี่ย ก็แปลว่ามันเป็นอะไรอาจจะเป็นอะไรที่แบบไม่น่าจดจำจะใช้เวลาไม่คุ้มไหมถูกไหมก็เหมือนการเล่นโทรศัพท์ไงแน่นอนตอนเล่นเนี่ยมันก็ติดไงมันก็แบบเพลิน มันมันมันเล่นง่ายกว่าการอ่านหนังสือแน่นอนคือแบบเออแต่แบบ
ติดจังเลย
ผ่านไปแค่วันเดียวเราจำได้ไหมว่าวานตอนบ่ายเนี่ยเราเล่นโทรศัพท์ทำอะไรไปบ้างไหม ก็รู้สึกเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยคุ้มค่าเลยบางที
เราแทบจะจำไม่ได้ด้วยซ้ำ
ใช่ คือจำได้เนี่ยไม่ได้ว่านะแต่รู้สึกเนี่ยเราเนี่ยเริ่มอ่านหนังสือเร็วอยู่เพราะตอนนั้นแบบ นะส่วนหนึ่งคือแบบ ไม่ไม่ได้ชอบอ่านเพราะอะไรนะแต่แบบแน่นอนก็ก็อย่างที่บอกไปที่เราโรงเรียนก็มีคุณแม่ก็มียัดเยียดนิดนึงเพราะคุณแม่เราชอบอ่านหนังสือเนาะ ก็แบบมียัดเยียดนิดนึงแบบยิ่งตอนเด็กๆแบบตอนเราเด็กๆก็เวลาว่างเยอะหน่อยก็
เออมาชอบอ่านหนังสือ
บังคับให้เราอ่านหนังสือ แล้วก็บังคับแล้วก็แบบแล้วก็แบบมีซื้อหนังสือมาเรื่อยๆซื้อที่บ้านแบบอ่านเองให้เราอ่านบ้างรู้สึกแบบเริ่มอ่านหนังสือเร็วเหมือนกันแต่ยายาเนี่ยรู้สึก อ่ะเพิ่งมาเริ่มอ่านหนังสือจริงจังก็แบบช่วงใกล้ๆนี้ไหม
คือก่อนหน้านี้เราจะอ่านแค่การ์ตูนเว้ยเพราะแบบตัวหนังสือตัวหนังสือน้อยไง <laughs> แล้วแบบอ่านการ์ตูนสนุกจังเลยลาฟอร่าสนุกจังเลยอย่างเงี้ยมันแบบมันอ่านผ่านๆแล้วคือลาฟอร่าคือเขาเหมือนก็พยายามจะแบบให้เด็กเพิ่มความอ่านเออแบบการอ่านด้วยเพิ่มความรู้รอบตัวด้วยนะที่แบบเขาจะแทรกหน้าที่เป็นข้อมูลล้วนๆเลยอ่ะ
อ่าการ์ตูนความรู้เงี้ยอืม
ฉันไม่เคยอ่านเลยเว้ย ตอนเด็กอ่ะไม่เคยอ่านเลยจริงๆ
ไม่เคยอ่านเหมือนกัน
คือแบบทำไมอ่ะ <laughs> คือเสียดายเหมือนกันนั่นแหละ ก็แต่อย่างน้อยตอนนี้ก็หวังว่าจะเอ่อรณรงค์วิธีการอ่านเรียกว่าอะไรนะ habit นี้ขอให้อยู่กับเราต่อไปจะพยายามยัดเยียดให้อ่านต่อไป
ใช่ รู้สึกรู้สึกที่สำคัญที่สุดถ้าอยากอ่านคือแบบหาอะไรที่เราสนใจก็เริ่มจากจุดนั้นมากกว่า มันคือแบบคือมันฟังดูง่ายแล้วมันก็แต่ก็ทำได้ยากเข้าใจแต่แบบ ก็คนอะไรไม่เท่าคนพยายาม
วันนี้
แต่อันจริง
เอ่อ วันนี้ก็แบบเรียกว่าไง
เออขอเสียบ
เอินได้
<laughs> แต่ก็คือรู้สึกที่สำคัญคือแม้ว่าตอนนี้เราพูดถึงการอ่านหนังสือมันดียังไงคือแบบซึ่งแน่นอนว่า คิดลึกๆแล้วอ่ะ ที่สุดแล้วคือการอ่านหนังสือเนี่ยมันก็ไม่ต่างจากการ ดูดซับข้อมูลวิธีอื่นจากการดูวิดีโอจากการอ่านหนังสือจากการรู้สึกก็ไม่ต่างกันขนาดนั้น คือถ้าเราได้ข้อมูลได้ความรู้หรือว่าได้ความสนุกได้ความเพลิดเพลินเนี่ยรู้สึกได้หมดไม่ไม่ว่าจะเป็นการอ่านหนังสือ หรือการ เป็นหนังเป็นอะไรได้หมดแต่รู้สึกแต่สิ่งหนึ่งที่เรารู้สึกว่าหนังสือเนี่ยมันพิเศษก็คือ เพราะหนังสือเนี่ยมันอิสระกว่า มันให้แน่นอนว่าเราไม่เราไม่ไม่มีภาพไม่มีอะไรไม่มีไม่ภาพไม่ดนตรี เราจินจินตนาการได้ นี่คือแบบอิสระของฝั่งผู้อ่านและอีกแง่หนึ่งคือแบบ อิสระของฝั่งผู้แต่งซึ่งแน่นอนว่าหนังเนี่ยไม่ว่าจะหนังจะการ์ตูนจะทุกอย่างจะเพลงเนี่ย มันมีมันมีต้นทุนถูกไหมก็คือแบบเราเราต้องเราต้องมีความสามารถขนาดไหนแล้วมีต้นทุนขนาดไหนก็จะถ่ายหนังได้เนี่ย budget เป็นล้านอะไรอย่างนี้แต่หนังสือเนี่ย น่าว่าถ้าอ่านอ่านตัวหนังสือออกเนี่ยเราเขียนหนังสือได้ซึ่งแปลว่าเนี่ยทางเลือกเนี่ยของผู้แต่งเยอะ ซึ่งทำให้ก็ทำให้ทางเลือกของหนังสือเนี่ยมีเยอะไปหมดแล้ว เพื่อนหนังเนี่ยทำไมฮอลลีวูดทำไมหนังคล้ายๆเดิมหมดเพราะเขาต้องมั่นใจว่าเนี่ยเราลงทุนขนาดนี้เราต้องมีรายได้ถูกไหม แต่เพราะหนังสือเนี่ยมันอิสระทำให้ ใครๆก็เขียนได้ถ้าเราตั้งใจอยากเขียน ก็แปลว่ามันมีอะไรแบบแปลกใหม่ให้เราไปผจญภัยไปเรื่อยได้เยอะมากก็เป็นเหตุหนึ่งที่ว่าทำไมเราชอบหนังสือเป็นพิเศษ
แล้วเหมือนตอนนั้นอะจำได้ที่เก๋อๆพูดคำหนึ่งที่แบบว่าการที่เราสร้างการ์ตูนการที่เราสร้างหนังทุกอย่างคือแบบ มันคืองานของคนหลายๆคนหลายๆฝ่ายมาช่วยกันทำ
ใช่
เพื่อที่จะได้ผลงานนี้ออกมาแต่คือการเขียนอะคือหนังสือออกมาเล่มหนึ่งอะ บางทีเขามีแค่แบบ นักเขียนคนเดียวแล้วทุกอย่างอันนั้นคือแบบเป็นเหมือนตัวตนของเขานิดนึงไหมคือรู้สึกแบบอ่านแล้วรู้สึกแบบเอ้ยนี่มันแบบว่าเขาเล่าเรื่องของตัวเองได้สนุกเขาแบบทำไมเขามีเรื่องเล่ากันทุกคนเลยแต่คือแบบ เหมือนแบบเขาก็ค่อยๆ process ทุกอย่างออกมาเป็นเป็นตัวหนังสือให้เราอ่านได้อะซึ่งรู้สึกแบบไม่รู้ทำไมมันดูปกตินะแต่นี่รู้สึกแบบเฮ้ยเท่ว่ะ
ใช่ไหม
มันเป็นงานของคนคนเดียวอะ
ใช่
เออแปลกไหมเออมันแบบ
ใช่คือไม่ว่าจะแบบเออจะเป็นหนังสือตัวหนังสือหรือว่าเป็นหนังสือการ์ตูนเงี้ย
ถูกมากเลย
ก็ต้นทุนมันต่ำกว่าที่แบบมีอิสระมากกว่าไงงั้นก็กลับมาที่กลับมาที่ต้นทุน
อืม
ซึ่งเราก็มีทางเลือกเยอะกว่าไม่ว่าจะเป็นผู้แต่งหรือผู้อ่าน เนาะ คือก็ส่วนตัวเราคิดว่าการอืมการอ่านเนี่ยเป็นอะไรที่แบบพิเศษเพราะเพราะเหตุนั้น
แต่มันก็
แค่นี้เลยเนาะ มีอะไรจะเสริมไหม
งั้นวันนี้ก็แค่นี้นะคะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย